ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสมาบรรยายในวันนี้นะครับ จากที่ Professor Ramesh นะครับได้บรรยายไปนะครับ ก็จะเป็นการบรรยายที่ดู advance ใช่ไหมครับ ของผมจะมาชิวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตนะครับ แจกสไลด์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสไลด์ของผมนะครับ จะเป็นการใช้ generative AI เพื่อ higher education นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สไลด์จริง ๆ จะยาวประมาณ 150 หน้า ถ้าพูดหมดนั่นหายใจทางผิวหนังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตตัดมาแค่บางส่วนจริง ๆ นะครับ ไม่ถึง 30 หน้าใช้เวลาประมาณ 15 นาที น่าจะโอเคสำหรับทีมงานนะครับ โอเคครับ ทุกท่านได้สไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ จริง ๆ ผมให้สไลด์กับทีมงานไปแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทีมงานสามารถ distribute ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเค หัวข้อในวันนี้นะครับที่ผมได้รับมาคือ generative AI in education นะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะครับได้เห็นว่าเด็กๆของเรานะครับในระดับที่เป็นปริญญาตรีขึ้นไปจนถึงปริญญาเอกนะครับเขาทำอะไรกันอยู่ แล้ว เขามีทริคในการ สร้างผลงานเล็ดลอดสายตาพวกเราไปได้ยังไงนะครับ แล้วเราจะดัดหลังพวกเขายังไง ทำยังไงให้เขาสามารถกลับมาเรียนแบบที่ควรจะเป็นได้นะครับ วันนี้เราจะมาเน้นกันเรื่องนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์อาจารย์ผู้น่าสงสารทุกท่านนะครับไปกันเลยครับ โอเคอันนี้สไลด์นะครับ ครับผมก็แนะนำตัวอีกรอบนะครับ ผมชื่ออาร์มนะครับ เรียกน้องอาร์มได้เลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมทำงานอยู่ที่ NECTEC นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับ ผมก็จะย้ายไปที่ SIIT ของธรรมศาสตร์แล้วนะครับ ก็จะเป็นอาจารย์เหมือนกับทุกท่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ก็จะได้เจอกันอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องการใช้ AI นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเล่าถึง AI แป๊บเดียวเลยนะครับ AI นะครับถ้าตามนิยามของมันคือการเลียนแบบพฤติกรรมความฉลาดในธรรมชาติด้วยเครื่องจักร นั่นหมายความว่าถ้าเราสามารถเลียนแบบสิ่งมีชีวิตที่เขามีพฤติกรรมความฉลาดได้ เราจะเรียกมันว่า AI หมดเลย เราก็เลยได้เห็นหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์เหมือนแมลง เป็นโดรนที่มีการสื่อสารกันแบบแมลง เราจะได้เห็นหุ่นยนต์ปลาที่สามารถถ่ายภาพพื้นสมุทรได้ แล้วเราก็จะได้เห็นหุ่นยนต์ชนิดต่างๆ เช่นหุ่นยนต์สุนัข แต่ถ้าเกิดเราเน้นมาที่มนุษย์นะครับ ก็จะมีความสามารถพิเศษ 7 อย่างที่ทำให้มนุษย์เนี่ยแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ๆ แต่ตรงนี้นะครับ ในการเข้ามาถึงของ AI เนี่ยแหละครับ ปรากฏว่ามันมีความสามารถพิเศษ 2 อย่างที่ทำให้เราเนี่ยครับสามารถใช้ AI ได้ในชีวิตประจำวัน อันแรกนะครับคือความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษามนุษย์ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษามนุษย์ ทุกวันนี้ AI สามารถพูดภาษาอังกฤษก็ได้ พูดภาษาไทยก็ได้ และมันสามารถเริ่มเข้าใจภาษาท้องถิ่นด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ AI ก็จะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ คล้ายมนุษย์ เริ่มมี empathy หรือความเข้าอกเข้าใจคล้ายมนุษย์ไปด้วยนะครับ ทีนี้อีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆเลยนะครับ คือคำว่า generative AI จริงๆ generative AI นะครับ คือ AI ชนิดหนึ่ง ที่เมื่อรับคำสั่งแล้ว ก็จะสร้างคอนเทนต์ใหม่ตามคำสั่งนั้นๆคอนเซปต์ของ generative AI มีแค่นั้นเองครับคำว่า generative มาจากคำว่า generate แปลว่าสังเคราะห์ รับคำสั่งแล้วสังเคราะห์ ตอนนี้เราก็จะมี tool หลาย ๆ ตัวนะครับ เช่น Chat GPT ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ Chat GPT รู้นะครับว่าใช้เด็ก ๆ ของเราก็ใช้เหมือนกันครับ และเขาใช้ทำการบ้านของเราซะด้วยแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมี Gemini มี Perplexity มี Claude แล้วก็มี Copilot สัญลักษณ์ Copilot ที่เห็นตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ติดอยู่ใน Microsoft Office ของหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าลองคลิกดูนะครับอาจารย์จะเห็นว่ามันสามารถร่างเอกสารให้เราได้บน Word บน PowerPoint มันสามารถทำได้ขนาดนั้นแล้วนะครับ ทุกวันนี้เขียนข้อเสนอโครงการผมใช้ Copilot ร่างให้ก่อนนะครับ แล้วก็ร่างบน Word เลยนะครับ ครับ เป็นคนแบบนั้นครับ อุ๊ย PMU นั่งอยู่ไหมเนี่ยตายละ โอเคครับ โอเคอ่ะไปต่อ ทีนี้นะครับ ผมจะบอกว่าจริง ๆ ไส้ในของการใช้ generative AI นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งเขายังไง การสั่งเนี่ยแหละครับ เราจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับคำว่า prompt prompt เนี่ยหมายถึงคำสั่งก็ได้ หมายถึงคำถามก็ได้ คือเขาเนี่ยครับ AI เนี่ยครับเป็นเหมือนกับเลขาคนหนึ่งผมจะเวลาผมไปบรรยายที่ต่างๆ เรื่อง generative AI เนี่ย ผมจะเน้นย้ำเสมอว่า generative AI เนี่ยเป็นเลขาคนหนึ่ง แต่ผมมีคำนิยามของเลขาคนนี้ด้วย 1. เลขาคนนี้เป็นเลขาจบใหม่ จบใหม่แปลว่าไม่รู้งาน อยากได้อะไรต้องบอกเขาเลย อันที่สองเลขาคนนี้เป็นเลขาที่ปากสว่าง คือหมายความว่าเอาอะไรไปถามเขา ยิ่งถ้าเป็นความลับมันมีโอกาสรั่วและอันที่สามเลขาคนนี้หลอนยา ใช่ครับ เขามีโอกาสตอบผิดแล้วเพ้อออกมาเหมือนอาการหลอนยาเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนใช้ AI ทุกครั้งนะครับ ท่องไว้ในใจนะครับ เลขาคนนี้เป็นเลขาที่จบใหม่ ปากสว่าง และหลอนยา เดี๋ยวอาจารย์จะได้เห็นนะครับว่าอาการทั้ง 3 อย่างนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นระยะระยะเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเด็กๆเขาใช้ AI ทำอะไรกันบ้าง อย่างตรงนี้นะครับ เด็กๆถามคำถาม ถ้าเขาไม่รู้อะไรเขาก็ถามเลย อย่างอันนี้นะครับ เด็กๆเขาถึงขนาดถามว่ามีพันธะเคมีอะไรบ้างที่กำมะถันสามารถสร้างได้กับธาตุอื่นๆ อันนี้เป็นคำถามที่ดีและสามารถใช้ในการเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ด้วย อันนี้โอเคนะครับ ผมไม่ว่าอะไร หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการรู้เรื่องอะไรบางอย่างให้เขา brief ให้ฟังก่อน เราก็สามารถสั่งให้เขาเขียนเลยครับว่าเป็นจงเขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับจุดๆเดี๋ยวเขาจะ brief ให้เราฟังภายในครึ่งหน้า A4 เราอ่านแป๊บเดียวเราเข้าใจเลย เหมาะมากกับการขึ้นเวทีแล้วไม่มีอะไรในหัว ถูกต้องครับ เช่นวันนี้เป็นต้น เช่นผมเนี่ยแหละ แต่ข้อดีของมันนะครับ คือดูตัวอย่างข้างบนนะครับ ผมให้เขา brief เรื่องเคมีควอนตัม แต่ให้ปรับระดับภาษาเป็นภาษาของเด็กป .4 สังเกตไหมครับว่า generative AI เองเนี่ยสามารถปรับระดับภาษาของคอนเทนต์ได้ และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญที่พวกเราใช้ AI กัน เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปอ่านเอกสารต้นฉบับเราจะอ่านไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ AI ช่วยสรุปความสักเล็กน้อยเนี่ยมันจะอ่านง่ายขึ้นเยอะ เพราะมันปรับระดับภาษาได้ ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ ลองฟังต่อไปนะครับ เด็กๆใช้ AI ในการทบทวนบทเรียนก็ได้ครับ เช่นอันนี้เราสั่งให้ AI นะครับช่วยทบทวนเรื่องนี้ให้หน่อย เช่น สงครามโลกครั้งที่ 2 ทบทวนเหตุการณ์สำคัญให้หน่อย เขาก็จะ list มาให้เลย เรื่องบางเรื่องตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไปอ่านเอกสารบางทีต้องใช้เวลานาน แต่ AI สามารถสรุปให้เราได้ภายในเวลาแป๊บเดียว เด็กๆเขาก็ใช้แบบนี้ครับ หรือแม้กระทั่งใน higher education เวลาเราอ่านบทความวิชาการเช่นอันนี้นะครับ ผมอ่านบทความวิชาการใน Nature ผมเป็นเด็กคอมพิวเตอร์ อ่านวิชาชีววิทยาไม่รู้เรื่องจริง ๆ สารภาพตามตรงครับ อ่าน paper นี้ไม่รู้เรื่อง แล้ว paper นี้นะครับ เป็น paper ที่ดังมากเมื่อปี 2023 เพราะ paper นี้บอกว่าพลิกวงการวิชาการชีววิทยาทั้งโลก ผมไม่เชื่อ ผมอยากจะอ่าน ผมอ่านตัวเนื้อความไปแล้ว 3 รอบ ผมอ่านไม่รู้เรื่องจริง ๆ ผมเลยเอาไปถาม AI ครับ โดยบอกว่า อันนี้เป็น Copilot นะครับ ผมถาม Copilot ว่าช่วยวาด mind map ที่สรุปบทความวิชาการนี้ให้หน่อย สั่งตรงๆอย่างนี้เลยครับ และโยนไฟล์ PDF เข้าไป นี่คือสิ่งที่เขาทำครับ เขาจะสรุป mind map มาในรูปของประเด็นใหญ่ ประเด็นย่อย ย่อย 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 เราจะเห็นภาพทั้งหมดเป็น mind map แล้วเข้าใจทันทีว่า paper นี้สำคัญมาก เพราะเขาค้นพบว่าไม่ได้มีแค่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นที่ฝันได้ เขาพบว่าสัตว์ปีกก็ฝันได้จากการสแกน fMRI เพราะว่าสัตว์ปีกมีภาวะ REM ตาส่ายไปมาระหว่างขณะหลับ อันนี้คือฝัน แล้วก็ตาค้างเรียกว่า non REM คือตาค้างแล้วม่านตาขยาย เป็นภาวะหลับลึกเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเลย นั่นแสดงว่าสมองของสัตว์ปีกพัฒนาไปไกลมาก แล้วถ้าเกิดเราไปดูใน discussion นะครับ ตรงนี้ข้างล่างจะมี discussion ด้วย เขาจะบอกว่าจริง ๆ มันสามารถอนุมานยาวไปถึงสัตว์ตระกูลไดโนเสาร์ได้ด้วย ว่าสมองของสัตว์ประเภทไดโนเสาร์ก็มีแนวโน้มว่าจะสามารถฝันได้เหมือนกัน มันฉลาดมากนะครับ หรืออย่างนี้ครับ เราสามารถสั่งให้ generative AI เนี่ยครับวาดภาพอินโฟกราฟิกสรุป paper นั้นมาเลยก็ได้ครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันวาดออกมานะครับ อาจารย์จะสังเกตว่าตัวหนังสืออาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นี่คือเวอร์ชันแรกนะครับ อาจารย์ลองดูสิครับ ถ้าทิ้งไว้จากนี้อีก1ปีจะเกิดอะไรขึ้น มันแทบจะวาดอินโฟกราฟิกให้เราเลยนะครับ เอาไว้วางแผนการสอนก็ได้ครับ นี่เป็นหนึ่งในนั้นครับ เวลาเราทำมคอ เราไม่บอกเขาหรอกว่าเขาทำอะไร เราทำอะไร เราใช้ generative AI เนี่ยแหละครับ ช่วยวาดมคอ ให้เลยครับ เช่นอันนี้บอกว่าช่วยวางแผนวิธีการสอนเรื่องแผ่นเปลือกโลก ให้เด็กธรณีวิทยาป.ตรีให้หน่อย เขา list มาให้เลยนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างทำอะไร วางแผนการสอนยังไง 10 นาทีแรกต้องพูดอะไร คือมันทำได้ขนาดนั้น หรือถ้าเกิดในการสอนวิชาภาษาอังกฤษ เราสามารถเพิ่มวงศัพท์ให้กับเด็กๆได้ ถ้าเราสอนเขาเป็นนะครับ อย่างอันนี้เนี่ย เวลาผมใช้นะครับ ผมจะบอกว่าเวลาน้องๆเจอคำที่ไม่รู้จัก เช่นคำนี้ครับ จะ stress ยังไงยัง stress ไม่เป็นเลยใช่ไหมครับคำนี้อ่านว่า serendipitous แปลว่าบังเอิญผลลัพธ์ออกมาดี ฟังดูจำได้ยังไงอะน้องอาร์มจำได้ยังไง วิธีการคืออย่างนี้ครับ ผมไม่จำ serendipitous นี่เป็นคำที่ผมไม่จำ ผมใช้วิธีการฟังแล้วคุ้นๆจากบริบทแทน เพราะว่าจริงๆคำนี้มันแปลว่าฟลุกมันแปลว่าฟลุกออกมาดี ทีนี้ถ้าเกิดใช้ generative AI ช่วยเรียนนะครับ ผมจะบอกว่าจงใช้คำนี้ในบริบทต่างๆ ให้ดูหน่อย นี่ครับ แค่คิดกลับมุมนิดเดียวเอง ทีนี้พอเราดูว่า อ๋อ แค่ไปดูบริบทก็พอจะเดาได้แล้วว่าคำนี้มันเป็นยังไง ทีนี้เวลาเราหยิบคำศัพท์ไปใช้ เราก็แค่นึกถึงบริบท แล้วเดี๋ยวคำพวกนี้มันจะหลุดออกมาเอง เห็นไหมครับว่าเด็กๆเขาใช้กันแบบนี้นะครับ เราสามารถหยิบไปใช้กันได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราต้องการตีพิมพ์ผลงานวิชาการครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า rephrase หรือปรับคำพูด AI นะครับมันเก่งเรื่องนี้จริง ๆ นะครับ เช่นเรามีคำศัพท์ในหัวแค่ pig cat dog book thank you teacher ลองนึกภาพนะครับ แต่เราต้องการจะพิมพ์คอนเทนต์สำหรับบทความวิชาการชั้นสูง เราแค่สั่ง rephrase ครับ ใส่คอนเทนต์เข้าไปอย่างนี้เลยครับ แล้วบอกว่าช่วยปรับคำพูดข้อความนี้ให้เป็นคำศัพท์วิชาการ เขาจะปรับให้เลย แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่า AI มีอาการหลอนยา ลองดูนะครับ อาจารย์อ่านจนจบตรงนี้ครับ จบย่อหน้ายังไม่รู้เลยมันพูดอะไร ขึ้นมาคำแรก bereavement ก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเด็กๆหยิบไปใช้ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ เด็กๆมักจะ Copy ไปใช้โดยที่ไม่คิดอะไรเลย แล้วอาจารย์บางทีก็ไม่ทัน เราไม่ทันจริง ๆ ว่าเขาใช้ เราก็จะเห็นเขาว่าเออเขาใช้คำศัพท์สูงเหลือเกิน แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับ วิธีการสังเกตคือเมื่อไรก็ตามที่เด็กใช้คำศัพท์สูงเกินระดับตัวเอง ให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับ ให้สงสัยไว้ก่อนเลย ยกเว้นมหาลัยอินเตอร์ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ หลักสูตรอินเตอร์อีกเรื่องหนึ่งเลย อ่ะหรืออย่างนี้ครับ อันนี้ก็เป็น AI ที่เอามาใช้กันบ่อยมาก คือการขยายความหรือที่เรียกว่า elaboration เราสามารถใส่คอนเทนต์สั้นๆ แล้วสั่งให้ AI เติมน้ำเหมือนมาม่าครับนี่ครับ สั่งตรงๆเลย เช่น elaborate ข้อความนี้ให้หน่อยนะครับ ข้อความสั้นจิ๊ดเดียวเอง มันขยายออกมาเป็นหนึ่งย่อหน้า เราสั่งได้นะครับว่าอยากให้ขยายแค่ไหน มันทำได้หมดจริง ๆ นี่คือ AI นะครับ มันไปถึงขั้นนี้กันแล้ว หรือแม้กระทั่งสั่งให้มันตรวจแก้ข้อความมันก็ทำได้นะครับ เราสามารถสั่งว่าจงวิเคราะห์ข้อความนี้ แล้วบอกซิว่ามีที่ผิดที่ไหนบ้าง มันแก้ให้เลยนะครับ แล้วมันใช้หลัก 3C ที่เราเรียนกันมาตอนเราเรียนภาษาอังกฤษนะครับ clear ใช้คำศัพท์ให้ถูกบริบท concise ใช้ประโยคให้สั้น correct ใช้ให้ถูกไวยากรณ์ เขาจะตรวจหลัก 3C ตรงนี้จริง ๆ ครับ แล้วก็นำมาตรวจให้กับเด็กๆ เหมือนกับว่าเขาเป็นคุณครูภาษาอังกฤษหนึ่งคนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาผมสอนเด็กๆนะครับ เด็กๆของผมมักใช้ Google Translate ทุกคนเข้าใจครับ เด็กๆ ทุกคนใช้แน่ๆ และมีปัญหาว่าพอเราตรวจงานที่ออกมาจาก Google Translate แล้วเราอ่านไม่รู้เรื่อง อาจารย์น่าจะเคยเจอกันทุกท่านใช่ไหมครับ ตรวจงานของเด็กๆแล้วอ่านไม่รู้เรื่องจริงๆ ทั้งที่เขาใช้ Google Translate ด้วย เพราะเด็กๆมีปัญหา 2 อย่างครับ 1. เวลาเขาเอาคอนเทนต์ใส่ลงไปใน Google Translate เขาไม่แบ่งความคิด เขาไม่ full stop เวลาผมสอนให้เด็กๆใช้ Google Translate ผมจะบอกให้เด็กๆ ใส่ full stop ด้วยคำว่า full stop นี่หมายความว่าเปลี่ยน topic เมื่อไหร่ใส่ full stop หนึ่งที เอาแค่นั้นเลยครับ แค่แบ่ง topic ได้ใส่ full stop ปุ๊บ Google Translate จะแปลออกมาสวยมากเลยคราวนี้ อันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองเด็กๆ มักจะมีปัญหาเรื่องการเรียงคำในประโยค เพราะเขาไม่มีpattern ในหัว ภาษาไทยด้วยนะครับที่ผมพูดเนี่ย ภาษาไทยมีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราสอนภาษาไทยเด็กๆนะครับ เราต้องสอนให้เด็กๆ ใช้ Google Translate โดยฟอร์มประโยคเป็นภาษาไทยก่อน หลักการคือผมจะสอน template นี้ครับ ใครทำอะไรถึงใครด้วยวิธีไหน เอาแค่นี้เลยครับ ใครทำอะไรถึงใครด้วยวิธีไหน ถ้าใส่pattern นี้ได้ เด็กเขาจะรู้เลยว่า อ๋อ ไอ้ตรงที่ตำแหน่งประธานตรงเนี้ยบางทีมันไม่ใช่ผู้กระทำนะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วมันจะเป็น adverb มากกว่า เพราะเด็กใส่ template นี้ปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าอะไรควรอยู่ที่ไหนในประโยค แล้วหลังจากนั้นเขาจะใช้ Google Translate ได้ดีมากขึ้นมาก ๆ นี่คือสิ่งที่เราเจอนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆนะครับ เวลาเราใช้ generative AI ก็คือ prompt ให้เป็น สั่งเขาให้เป็น เขาเหมือนเลขาคนหนึ่งครับที่ 1. จบใหม่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย 2. ปากสว่าง อย่าเอาความลับไปถามเดี๋ยวหลุด กับอันที่ 3 หลอนยา เขามีโอกาสหลอนยาได้ อาการแบบนี้นะครับ จุดหลักๆ คือ ถ้าจะแก้ปัญหาเราต้องแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เขาทำเวลาที่ผมสั่ง AI นะครับ บางครั้งผมต้องแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เขาทำวิธีการแบ่งงานเช่นอันนี้ครับ อันนี้คือวิธีการเขียน prompt แบบยาวๆ เราเรียกว่า Mega Prompt Mega Prompt จะมีคุณสมบัติอยู่ 6 อัน6 อันที่ต้องเขียนลงไปใน prompt 1. เราต้องรู้ว่าจะให้เขาทำอะไร เราเรียกว่า task ต้องให้เขารู้ภารกิจ 2. ต้องให้เขาเห็นบริบทว่างานที่เขากำลังจะทำอยู่ตอนนี้มันมีปัญหาลักษณะเป็นยังไง แล้วเราต้องการอะไร 3. เราต้องให้เขาเห็นตัวอย่างของ output ว่าเราอยากได้ output อะไรกันแน่ บอกเขาไปเลย เช่น อยากได้แผนโภชนาการบอกเขาไปเลยครับ อันที่ 4 เราเรียกว่า persona persona แปลว่าบุคลิก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ผมใช้คำว่าให้เขาแปลงร่างเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ถ้าเราบอกเขาได้ว่าเราอยากให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบไหน เช่นอยากให้เป็นหมอบอกไปเลยว่าเป็นหมอ อยากให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ บอกไปเลยว่าให้เขาเป็นนักอักษรศาสตร์ 5. Format บอกเขาไปเลยว่าอยากได้ output แบบไหน เช่น ถ้าอยากได้ตาราง บอกไปเลยครับว่าอยากได้ตาราง หัวตารางมีอะไรบ้าง บอกไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจัดให้ และอันสุดท้าย mood and tone บอกเข้าไปซิว่าเราอยากได้ภาษาในรูปแบบระดับภาษาแบบไหน เป็นกันเอง เป็นทางการ ฟังดูแล้วเรียกรถทัวร์ มีหมดนะครับทำได้หมดนะครับ เปิดร้านรถทัวร์ก็ยังได้นะครับ AI มันเก่งเรื่องนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ เราสามารถใส่หมายเลขได้เลยครับ อันนี้ผมสั่งว่าจงทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ใส่ 1 2 3 แบบนี้ครับ กระบวนการแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า chain of thoughts หรือการแสดงวิธีทำพอเราสั่ง AI แบบ chain of thoughts ข้อดีคือ AI จะทำตามทีละ step แล้วแสดง output ทีละ step ให้เราตรวจก่อนเชื่อด้วย เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยครับเวลาเราใช้ AI เนี่ยถ้าอาจารย์ใช้เป็นนะครับ และเราไปสอนเด็กให้เขาใช้อย่างที่เราใช้นะครับ เด็กๆก็จะยังอยู่กับเรา เด็กๆจะไม่เอา AI ไปทำการบ้าน อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับ เราต้องเท่าทันมันด้วย เพราะว่าถ้าเราต่อต้าน AI เราก็จะ เป็นการเดินสวนกระแสน้ำผมพูดตรงๆเลยเป็นการเดินสวนกระแสน้ำ จริงๆเราใช้ AI ได้อีกเยอะมากเลยนะครับที่เราเห็นตรงนี้เป็นแค่ตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี คนเสมือนเป็น virtual human อยู่ในระบบการศึกษาเป็น AI ปุ๊บเนี่ย เขาทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากเลยครับเนี่ยครับอย่างเช่นทำ personalized learning การเรียนรู้ที่จำเพาะเฉพาะบุคคลเพราะ AI ปรับตัวเก่งมากครับ AI ปรับตัวเก่งจริงๆเขาสามารถเป็นผู้ช่วยวิจัยได้ด้วย อย่างตอนนี้นะครับเวลาผมตีพิมพ์บทความวิจัยอย่างเงี้ยก็มี AI เป็นผู้ช่วยนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมให้เขาเขียนนะ ผิด ethics นะ อาจารย์รัชดานั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผู้เชี่ยวชาญ AI ethics นะครับสามารถสอบถามอาจารย์รัชดาได้นะครับนี่ขว้างค้อนไปเลยนี่ไง จะบอกอย่างนี้ครับ AI เนี่ยครับมันมีข้อดีและมันก็มีข้อเสียข้อดีคือมันแต่งคอนเทนต์ได้ตามคำสั่งแต่ข้อเสียคือบางครั้งคอนเทนต์ที่ได้เป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากการหลอนยา ผมยังคงย้ำอีกครั้งนะครับเลขาคนนี้เป็นเลขาที่จบใหม่ คือไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับงาน ปากสว่างเอาความลับไปถามเดี๋ยวหลุด และ3หลอนยา อาการหลอนยาเกิดจากสิ่งนี้ครับขออนุญาตต้องใช้คำไม่สุภาพนิดนึงนะครับอยู่ข้างบนนะครับอาจารย์อย่าไปตกใจนะครับ อาการ AI hallucination หรือ AI หลอนยาเนี่ยครับเกิดจากการถามคำถามกว้างเกินไป ถ้าเราใช้คำที่มันกว้างเกินไป AI จะไปหยิบเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันครับอาจารย์หยิบ 2-3 เรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วเอามาผูกรวมกันเหมือนเป็นเรื่องเดียว แถมเขียนใหม่ซะอ่านรู้เรื่องแล้วน่าเชื่อถือด้วย อาการแบบนี้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า confabulation แปลเป็นไทยว่า จับแพะชนแกะ AI หลอนยาเพราะจับแพะชนแกะเอาเรื่องไม่เกี่ยวกันมาผูกกันจนน่าเชื่อถือ ผมบอกเลยครับว่าเวลาเราใช้ AI เราต้องใช้อย่างมี วิจารณญาณขั้นสูง ซึ่ง มันเลยเป็นที่มาครับว่าเราจะใช้ AI ได้แค่ไหนเราต้องหา balance ให้เจอครับ เราจะใช้ AI แค่ไหน และเราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์และแรงงานแบบมนุษย์แค่ไหนเราต้องหาจุดนั้นให้เจอ บางทีเราต้องการ 50-50 บางทีเราต้องการ 60-40 เป็นต้น มันคือ ความมีวิจารณญาณในสื่อนั่นแหละ ถ้าเราสอนเด็กๆให้มีวิจารณญาณในการเสพสื่อได้เราจะใช้หลักการเดียวกันในการเสพคอนเทนต์จาก AI ด้วย นี่เราเรียกว่า Media Literacy นะครับความรู้เท่าทันสื่อ แล้วจะอยู่ยังไง ขออนุญาตอีกแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวจะจบละ แล้วเราจะอยู่ยังไงในยุคที่ AI มันเข้ามาครองชีวิตแล้วละ ผมใช้คำว่าครองชีวิตเลยนะ มันมีหลักการอย่างนี้ครับ เวลาผมสอนเด็กๆ และเด็กๆใช้ AI เราเห็นละเขาใช้ AI กันหมด ผมจะบังคับเด็กๆ ให้ทำการบ้านแล้วเขียนลงกระดาษทุกชิ้น ห้ามก๊อปปี้แปะ นี่คือกฎของปรัชญา ต้องเขียนการบ้านลงกระดาษ เขียนด้วยลายมือเท่านั้นด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเราจงใจให้เด็กๆ อ่านคอนเทนต์ทุกอย่างก่อน น้องๆ บางคนเขาก๊อปปี้แปะ เรารู้ เราต้องบังคับให้เขาอ่าน พอเขียนลงบนกระดาษเนี่ยครับ สักพักหนึ่งเด็ก ๆ จะเริ่มเมื่อยมือพูดตรงๆนะครับ เด็กๆ จะเริ่มเมื่อยมือ เมื่อยแล้วทำยังไง เขาจะเริ่มอ่านแล้วย่อ นั่นแปลว่าเขาเริ่มอ่านหนังสือละ ก่อนที่เขาจะเขียนลงมาได้เขาต้องย่อมาก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาของเขา ตรงนี้เนี่ยครับ เป็นการเรียนรู้แบบที่สองที่เรียกว่าการเรียนโดยการแก้ไข เรียนผ่านการแก้ไข เขาจะเริ่มใช้ความคิดละ จะย่อยังไงดีวะอ่ะแล้วพอถึงจุดหนึ่งนะครับ เขาจะเริ่มรู้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจาก AI มันมีอาการหลอนยา และเมื่อมีอาการหลอนยาปุ๊บเขาจะรู้ทันทีว่าคำถามแบบนี้เขาต้องตอบเอง เมื่อถึงจุดนั้นนั่นแหละครับ เขาจะเริ่มใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกับ AI ได้ เพราะฉะนั้นมันมี 3 step นะครับ step แรกเรียนรู้ด้วยการ Copy หรือที่เรียกว่า imitation step ที่ 2 เรียนรู้ด้วยการแก้ไขผลลัพธ์ และ step ที่ 3 เรียนรู้ที่จะไม่ใช้ AI รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้เมื่อไหร่จะไม่ใช้ จะบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับ ในอนาคตเราต้องมาเน้นที่ empathy ครับ เน้นความเข้าอกเข้าใจกันระหว่างมนุษย์มากขึ้นทำยังไงให้มนุษย์เข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่น ความเข้าใจตัวเองเราเรียกว่า humanity ความเข้าใจผู้อื่นเราเรียกว่า empathy ถ้ามีทั้ง humanity และ empathy อยู่ในเยาวชนรุ่นถัดไป ผมเชื่อว่าสังคมในยุคถัดไปมันจะดีขึ้นมาก ๆ แต่นี่คืออนาคตนะครับ เพราะปัจจุบันผมจะบอกว่า AI ไม่มีทางมาแทนที่มนุษย์หรอก แต่มนุษย์ที่ใช้ AI เป็นจะเข้ามาแทนที่คนที่ไม่ใช้ ขอบคุณครับ